ทำไม Netflix ชนะ Blockbuster สวัสดีครับ ผมวินหวังนะครับ คุณกำลังฟัง Podcast มีเป็นล้านเลยหรือพี่ Podcast ที่ทำให้คุณพร้อมที่จะจำกันมากขึ้นด้วยความรู้จากการลงทุนนะครับ Netflix ครับ เชื่อว่าคำคำนี้ครับ ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ เผลอๆเนี่ยทุกคนน่าจะกำลังติดซีรีส์ใน platform นี้อยู่นะครับ ในคลิปนี้ครับผมอยากจะมาย้อนต้นกำเนิดครับ แล้วก็มาลองวิเคราะห์กันว่าทำไม Netflix เนี่ยเขาเคยท้าชนกับ Blockbuster นะ แล้วจากจุดกำเนิดของเขาเนี่ยเขาสามารถชนะเนี่ย platform ใหญ่เจ้าใหญ่ในการเช่าวิดีโอในช่วงนั้นเนี่ยแล้วก็เติบโตมาได้เป็นยังไงนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับทุกคนครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลทั่วไปผู้ประกอบการ SME หรือว่าแม้กระทั่งนักลงทุนนะครับ เพราะผมเชื่อว่า case study อันนี้เราสามารถนำไปใช้เนี่ยได้ในหลาย ๆ แขนงเลยนั่นเองนะครับ โดยเราจะมาเล่าให้ฟังกัน แล้วก็มาวิเคราะห์ด้วยกันดังนี้นะครับ จุดเริ่มต้นของการปฏิวัติครับ ผมจะกล่าวถึงยุคก่อตั้ง Netflix แล้วก็โมเดล DVD ทางไปรษณีย์ครับ Netflix นะครับก่อตั้งขึ้นในปี 1997 ครับ โดยคุณลีดนะครับ จากความหงุดหงิดที่ต้องจ่ายค่าปรับคืนวิดีโอเรื่อง Apollo 13 เนี่ยล่าช้าที่ร้าน Blockbuster ครับ โดยโมเดลแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยของ Netflix นะก็คือการเช่า DVD ครับ ในแบบสมัครสมาชิกรายเดือนครับ โดยยกเลิกค่าปรับคืนล่าช้าครับ แล้วก็ให้บริการจัดส่งทางไปรษณีย์นะ ซึ่งสิ่งนี้แหละเป็นการแก้ปัญหาจุดอ่อนหลักของ Blockbuster เนี่ยอย่างตรงจุดเลยครับ ก็คือการที่ต้องเดินทางไปยังที่ร้านนะ แล้วก็จ่ายค่าปรับนั่นเองครับ ในช่วงแรกนะครับ Netflix เนี่ยเป็นเพียงแค่บริษัทเล็กๆครับ แต่ณตอนนั้นเนี่ย Netflix เนี่ยก็ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมครับ แล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยไปแล้วนั่นเองครับ ในส่วนต่อมาเนี่ยจะกล่าวถึงการที่ Netflix เนี่ยอยู่ในศึกชิงบัลลังก์กับยักษ์ใหญ่ครับ หรือว่าก็คือการปะทะกับ Blockbuster แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยในวงการนั่นเองครับ ในปี 2000 นะครับ Netflix เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเคยเสนอขายกิจการนะครับให้กับ Blockbuster ครับด้วยมูลค่าเพียง 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพียงเท่านั้นเลยนะครับ แต่ณตอนนั้นเนี่ย Blockbuster ครับซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในตลาดขณะนั้นนะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีหลายสาขาเนี่ยหลายพันแห่งทั่วโลกเลยนะครับ Blockbuster เนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอนี้อย่างไม่ไยดีครับ ซึ่งนี่แหละเรามามองย้อนหลังเนี่ยเราก็พบว่านี่แหละคือความผิดพลาดในเชิงวิสัยทัศน์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของ Blockbuster นั่นเองครับ เพราะว่า Blockbuster เนี่ยพวกเขาเนี่ยยึดติดกับโมเดลธุรกิจครับที่มีหน้าร้านแล้วก็รายได้จากค่าปรับครับซึ่งก็เป็นรายได้margin ส่วนหลักของเขาเลยนะ โดยณตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่เห็นความสำคัญครับในการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลแล้วก็อีคอมเมิร์ซครับไม่ว่า Blockbuster เนี่ยจะมาพยายามปรับตัวภายหลังนะครับด้วยบริการออนไลน์เนี่ยแต่ว่ามันก็สายเกินไปเลยครับพวก Netflix เนี่ยในตอนนั้นได้เปรียบนะครับทั้งในด้านฐานลูกค้าแล้วก็ภาพลักษณ์ของผู้นำในการเปลี่ยนแปลงครับทำให้สุดท้ายเนี่ย Blockbuster เนี่ยประกาศล้มละลายครับในปี 2010 นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับเหตุการณ์สำคัญในยุคนี้ครับก็คือในช่วงปี 2000 นี่แหละครับเมื่อ Reed เนี่ยพยายามเสนอขาย Netflix ให้กับ Blockbuster ครับในราคา 50 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแต่ว่าก็ถูกปฏิเสธครับซึ่งการปฏิเสธครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การพลาดโอกาสทางธุรกิจที่ผมบอกไปเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นการประกาศความพ่ายแพ้เชิงวิสัยทัศน์ครับของยักษ์ใหญ่ครับ ต่อจากนี้เนี่ยผมอยากจะขอจำแนกเป็นบทวิเคราะห์ครับว่าทำไม Netflix เนี่ยถึงสามารถโค่นล้ม Blockbuster ได้อย่างเบ็ดเสร็จในยุคนี้นะครับ อันดับแรกอ่ะก็คือความแตกต่างทางโมเดลธุรกิจครับ ลูกค้าเป็นศูนย์กลางกับรายได้เป็นศูนย์กลางสองสิ่งเนี้ยแตกต่างกันครับ โดย Blockbuster เนี่ยเขาเนี่ยยึดติดกับโมเดลที่สร้างรายได้มหาศาลจากค่าปรับคืนล่าช้าครับหรือว่า late fee นั่นเองครับซึ่งคิดเป็นสัดส่วนสำคัญของกำไรครับซึ่งเคยสูงถึง 16%ของรายได้รวมเลยนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยมีแรงจูงใจครับในการคงไว้ซึ่งระบบที่สร้างความหงุดหงิดให้กับลูกค้าครับในขณะเดียวกันเนี่ย Netflix เนี่ยก็เลือกที่จะกำจัดค่าปรับทิ้งครับโดยสิ้นเชิงตั้งแต่ต้นเลย แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นระบบสมาชิกรายเดือนแบบเหมาจ่ายหรือว่า Subscription ครับทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถดูหนังได้อย่างไร้ความกังวล แล้วก็เป็นการเพิ่มความผูกพันกับแบรนด์ด้วยนั่นเองนะครับผม หัวข้อต่อไปก็คือเป็นเรื่องความล้มเหลวครับในการอ่านคลื่นเทคโนโลยีครับผู้บริหารของ Blockbuster เนี่ยมองว่า Netflix เนี่ยเป็นเพียงบริษัทเล็กๆครับที่ใช้เทคโนโลยี DVD ทางไปรษณีย์ซึ่งเป็นนวัตกรรมเชิงอนุรักษ์ครับซึ่งก็คิดว่ามันไม่น่าจะสั่นสะเทือนแกนหลักของอุตสาหกรรมธุรกิจค้าปลีกของตนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Blockbuster เนี่ยล้มเหลวในการมองเห็นคลื่นลูกที่2ครับที่กำลังมาก็คือบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตครับหรือว่าวิดีโอ streaming ทั้ง2อย่างนี้ครับซึ่งถือเป็นนวัตกรรมทำลายล้างครับดังนั้นเนี่ย Netflix เนี่ยที่เลือกกล้าที่จะทิ้งธุรกิจ DVD ในปี 2007 ครับแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ streaming อย่างเต็มตัวเลยนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถก้าวทันโลกแล้วก็ก้าวทันเทรนด์ได้ในขณะที่ Blockbuster เนี่ยเริ่มพยายามตามมาทีหลังครับด้วยบริการออนไลน์ของตนเนี่ยแต่จริงๆอ่ะพอเขาเริ่มตามเนี่ยมันก็เริ่มสายเกินไปแล้วครับและเขาเนี่ยก็ขาดความมุ่งมั่นจริงจังในธุรกิจหรือว่าในเทรนด์นี้ด้วยนั่นเองนะครับ หัวข้อต่อไปที่อยากจะวิเคราะห์ก็เป็นเรื่องของข้อได้เปรียบทางโครงสร้างต้นทุนครับแล้วก็การปฏิบัติการครับ Blockbuster ครับโมเดลธุรกิจเขาเนี่ยมีภาระผูกพันมหาศาลกับหน้าร้านค้าปลีกครับนับพันแห่งแล้วก็พนักงานจำนวนมากซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็น fixed cost หรือว่าต้นทุนคงที่ครับซึ่งมันก็สูงลิ่วด้วยนะแล้วก็ไม่สามารถปรับลดได้ง่ายครับเมื่อตลาดเนี่ยเปลี่ยนไปสู่ยุคดิจิทัลแล้วนะครับ ในทางตรงกันข้ามครับ Netflix เนี่ยสร้างธุรกิจบนโครงสร้างต้นทุนที่เน้นเทคโนโลยีแล้วก็โลจิสติกการจัดส่งครับในยุค DVD นะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลในยุค streaming ครับซึ่งมันก็มีความยืดหยุ่นสูงกว่ามากแล้วก็สามารถขยายขนาดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีข้อจำกัดทางด้านพื้นที่ทำให้ Netflix เนี่ยมีข้อได้เปรียบนั่นเองนะครับ หัวข้อต่อไปที่อยากจะกล่าวถึงก็คือวัฒนธรรมขององค์กรที่กล้าเสี่ยงครับเมื่อเทียบกับความยึดติดกับความสำเร็จในอดีตซึ่งมันแตกต่างกันครับทั้งสององค์กรนี้ Netflix เนี่ยภายใต้การนำของคุณลีดครับมีนวัตกรรมหรือว่านวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยที่เน้นทางด้านการทดลองครับการเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็ความกล้าที่จะทิ้งของเก่าครับพวกเขาเนี่ยเต็มใจนะครับที่จะจำกัดหรือว่ากำจัดธุรกิจ DVD ของตัวเองเนี่ยเพื่อสร้างธุรกิจ streaming ขึ้นมาใหม่ครับในทางกลับกันเนี่ยหากเราเหลียวไปมองดูที่ Blockbuster นะครับเขาเนี่ยมีวัฒนธรรมองค์กรที่เป็นลำดับขั้นครับที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงพอสมควรเลยครับแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยยึดติดกับความสำเร็จแล้วก็รายได้แบบเดิมๆครับจนกระทั่งเขาเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับที่อาจส่งผลกระทบต่อผลกำไรในระยะสั้นแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนหน้าเกมไปอย่างถาวรเลยนั่นเองนะครับ หัวข้อต่อไปจะเป็นเรื่องของการบริหารการจัดการสินค้าคงคลังครับที่เหนือกว่า ในยุค DVD นะครับ Blockbuster เนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาสินค้าหมดหรือว่า out of stock ครับ โดยเฉพาะหนังใหม่ยอดนิยมนะครับ ลูกค้าเนี่ยต้องไปที่ร้านแล้วก็พบว่าหนังที่ต้องการเนี่ยไม่มีให้เช่าครับ แต่ว่าโมเดล DVD ครับทางไปรษณีย์ของ Netflix เนี่ยเขาใช้ระบบคิวหนังออนไลน์ครับทำให้ลูกค้าเนี่ยจัดลำดับหนังที่ต้องการได้ แล้วก็รอรับตามคิวอย่างเป็นระบบครับ ซึ่งช่วยบริหารจัดการทั้งความคาดหวังของลูกค้า แล้วก็ stock ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากกว่าการรอคอยที่หน้าร้านค้าปลีกครับ ดังนั้นเนี่ยจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่กล่าวมาครับ ผมก็เลยคิดว่าทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเป็นบทที่สามารถยืนยันได้ว่า Netflix เนี่ย จึงชนะ Blockbuster ได้ในยุคนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนต่อไปครับผมจะกล่าวถึงการปรับตัวทางเทคโนโลยี แล้วก็โมเดลของธุรกิจที่เหนือกว่าของ Netflix ครับชัยชนะของ Netflix เนี่ยที่ได้มาจาก Blockbuster ครับมันไม่ได้เกิดจากการเอาชนะเพียงแค่ในสงครามร้านเช่าเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนสนามรบอย่างสิ้นเชิงครับ อย่างเช่นในปี 2007 ครับ Netflix เนี่ยมองเห็นคลื่นลูกใหม่ครับของอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง จึงตัดสินใจเปลี่ยนโมเดลครับจาก DVD ทางไปรษณีย์กลายเป็นบริการ streaming ตามความต้องการครับหรือว่า video on demand นั่นเองครับ ซึ่งนี่แหละคือการตัดสินใจที่กล้าหาญครับที่จะฉีกหนีคู่แข่งอย่าง Blockbuster ครับที่ยังคงพยายามรักษาหน้าร้านค้าปลีกไว้ครับ ดังนั้นเนี่ยสาเหตุหลักๆที่ทำให้ Netflix ชนะเนี่ยก็เต็มไปด้วยการมองเห็นอนาคตของเทคโนโลยีครับความกล้าที่จะทิ้งโมเดลธุรกิจเก่า การให้ความสำคัญกับประสบการณ์ลูกค้านั่นเองนะครับ ส่วนในยุคปัจจุบันครับ Netflix เนี่ยก็ครองตลาดครับด้วยคอนเทนต์ original แล้วก็ Big Data ครับเมื่อก้าวเข้าสู่ยุค streaming แบบเต็มตัวครับ Netflix เนี่ยก็ไม่ได้หยุดนะครับเพียงเป็นแค่ตัวกลางเท่านั้นครับแต่ว่าเปลี่ยนสถานะครับกลายเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ครับรายใหญ่เลยครับก็คือ Original Content โดยเริ่มจากซีรีส์ House of Cards ในปี 2013 ครับกลยุทธ์นี้นะครับทำให้ Netflix เนี่ยมีอำนาจในการดึงดูดแล้วก็รักษาลูกค้าได้อย่างยั่งยืนครับโดยไม่ต้องพึ่งพาลิขสิทธิ์จากสตูดิโออื่นเพียงอย่างเดียวครับนอกจากนี้ครับ Netflix ก็ยังใช้ Big Data ในการวิเคราะห์พฤติกรรมครับการรับชมของสมาชิกทั่วทุกมุมโลกเลยครับเพื่อสร้างคอนเทนต์ที่ตรงใจเฉพาะบุคคลครับหรือว่า personalization ครับแล้วก็ตัดสินใจลงทุนในการผลิตได้อย่างแม่นยำขึ้นครับทำให้คู่แข่งอื่นๆเนี่ยที่อยากจะมาเข้าสู่ธุรกิจ streaming เนี่ยติดตามได้ค่อนข้างยากครับ สำหรับวิสัยทัศน์ในอนาคตนับต่อจากนี้นะครับการขยายอาณาจักรความบันเทิงแล้วก็วัฒนธรรมในองค์กรครับในอนาคตเนี่ย Netflix ครับเขามุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำความบันเทิงในระดับโลกครับโดยขยายขอบเขตจากภาพยนตร์และซีรีส์ไปยังธุรกิจอื่นๆด้วยครับอย่างเช่นเกมเป็นต้นนะแล้วก็การสร้างสรรค์ประสบการณ์แบบทีไทยทีมันครับอย่างเช่นที่เขามาทำกับบ้านเราเนี่ยครับในการผลิตคอนเทนต์ท้องถิ่นครับเพื่อเผยแพร่ไปทั่วโลกนั่นเองครับและพวกเขาเนี่ยยังคงเน้นกลยุทธ์ครับคุณภาพมากกว่าปริมาณครับหรือว่า bigger better fewer ครับในการผลิตคอนเทนต์ระดับพรีเมียมนะครับเพื่อรับมือกับคู่แข่ง streaming ที่เพิ่มขึ้นทุกวันนี้ครับแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นทางวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยที่เน้นอิสระและความรับผิดชอบครับซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับก็คือกุญแจที่ทำให้ Netflix เนี่ยสามารถคิดค้นแล้วก็ปรับตัวได้เร็วกว่าคู่แข่งเสมอมานั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของ Netflix ครับกับประเด็นที่นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่าเขาเติบโตมาได้ยังไง และเขาชนะสงครามกับ Blockbuster มาได้ยังไง และทุกวันนี้ครับเขาก็ยังคงไม่หยุดนิ่งนะ ยังคงปรับตัวเพื่อก้าวทันเทคโนโลยีพฤติกรรมผู้บริโภค แล้วก็พยายามเสริมสร้างรายได้ในแขนงอื่นเนี่ยทำให้เขาเนี่ยก้าวเข้าสู่ความเป็นอาณาจักรแห่งความบันเทิงแห่ง entertainment มากขึ้น เข้าไปทุกทีตามวิสัยทัศน์ของผู้บริหารนั่นเองครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใครมีอะไรอยากจะคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้ครับมาร่วมแลกเปลี่ยนกันครับร่วมกันพัฒนาสังคมคนไทยครับให้รู้เท่าทันธุรกิจและการลงทุนมากขึ้นนั่นเองครับชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ Subscribe ครับ อัลกอริทึมเนี่ยจะได้ generate คลิปดีๆแบบนี้ต่อไปให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่กับ Podcast นี้เป็นเลยเหรือพี่ได้ใหม่นะครับสวัสดีครับผม